อาวุธครับหัวหน้าพรรคประชาชนซึ่งจะขออนุญาตใช้เวลาสามสิบห้านาทีครับขอเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพผมณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนครับ ก่อนอื่นผมต้องกล่าวคำขอบคุณท่านประธานท่านนายกรัฐมนตรีและก็คณะรัฐมนตรีทุกท่านที่วันนี้มาแถลงนโยบายต่อรัฐสภานะครับแล้วก็ก่อนที่จะเริ่มการอภิปรายเนื่องจากผมมีปัญหาสุขภาพเล็กน้อยอาจจะมีการกระแอมระหว่างการอภิปรายก็กราบขออภัยมาล่วงหน้านะครับ ผมอยากเปิดการอภิปรายครั้งนี้ครับท่านประธานด้วยคำถามดังๆส่งผ่านท่านประธานไปยังรัฐบาล เพื่อนสมาชิกทั้งสส สวและประชาชนที่กำลังรับฟังอยู่ทางบ้านทุกท่านครับ ว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้พวกเราต้องมาอภิปราย การแถลงนโยบายของรัฐบาลต่อรัฐสภาในวันนี้ ครบรอบหนึ่งปีเต็มพอดิบพอดีครับ รอบที่แล้วครับจากรัฐบาลชุดที่แล้วของคุณเศรษฐาทวีสินวันที่สิบเอ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ครับคณะรัฐมนตรีของคุณแพทองธารชินวัตรสิบสองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมชวนคิดครับทุกท่านว่าเป็นเพราะปัญหาหลักนิติรัฐใช่หรือไม่ ผมขอตั้งคำถามนี้ก่อนก่อนที่จะอภิปรายในส่วนถึงเกี่ยวข้องกับหนึ่งปีศูนย์เปล่าสามปีเจ้าหรือเจ๊งที่เราจะมาถกเถียงอภิปรายกันในสองวันต่อจากนี้เพราะผมอยากจะส่งต่อเป็นข้อสรุปครับให้ทุกท่านเห็นปัญหาร่วมกันว่ารากเหง้าของปัญหาที่แท้จริงที่วันนี้ผมเชื่อว่ารัฐบาลชุดนี้ที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลยังไม่ส่งมอบนโยบายหลายๆอย่างในหนึ่งปีที่ผ่านมาได้ ท่านประธานครับหลักการนิติรัฐนั้นมีใจความเรียบง่ายมากครับ นั่นถึงหมายหมายถึงว่าประเทศที่ปกครองด้วยระบบกฎหมายไม่ได้ถูกปกครองด้วยการทำตามความอำเภอใจของผู้มีอำนาจกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง การออกมาแสดงความคิดความเห็น ของบุคคลผู้ซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญในเวทีสาธารณะที่ผ่านมา ได้แสดงให้พวกเราเห็นแล้วครับว่าประเทศไทยเรากำลังขาดระบบนิติรัฐ ที่คนที่มีอคติบางอย่าง ใช้อำนาจที่พวกเขามีมาทุบทำลายประหารชีวิตพรรคการเมืองพรรคหนึ่งก็คือพรรคก้าวไกลที่วันนี้กลายมาเป็นพรรคประชาชน ทุกท่านครับเรื่องนี้ไม่ใช่พรรคก้าวไกลเท่านั้นที่ตกเป็นเหยื่อ ท่านเองครับคณะรัฐมนตรีก็กำลังตกเป็นเหยื่อ ที่นำมาสู่การอภิปรายนโยบายในวันนี้ประชาชนทุกคนครับกำลังตกเป็นเหยื่อ ของระบบการเมืองในวันนี้ ที่ผมเกริ่นการอภิปรายด้วยระบบนิติรัฐแบบนี้เพราะอยากจะวางไว้เป็นหลักครับท่านประธานดังที่ผมได้เกริ่นนำไปแล้วว่าหนึ่งปีที่สูญเปล่า จากการจัดตั้งรัฐบาลผสมพันธุ์ข้ามขั้ว ไม่มีประชาชนอยู่ในสมการการตัดสินใจสามปีต่อไปต่อจากนี้ครับเป็นสามปีที่ผมจะตั้งชื่อเรียกเล่นๆว่ารัฐบาลสามนาย นายใหญ่นายทุนนายหน้าที่มีแต่เจ้ากับเจ๊งพูดง่ายๆก็คือไม่มีอนาคตที่ดีขึ้นหากเรายังอยู่ในระบบการเมืองแบบนี้เพราะพวกท่านครับ กำลังสยบยอมต่อกระบวนการนิติสงครามที่ทำลายหลักนิติธรรมหลักนิติรัฐของประเทศไทยไปจนสิ้น เริ่มกันที่หนึ่งปีที่สูญเปล่าครับท่านประธานหากมองย้อนกลับไปหนึ่งปีที่วันนี้เราครบรอบหนึ่งปีเต็มแบบพอดิบพอดี ถามว่าประชาชนคนไทยครับได้อะไรจากคำมั่นสัญญาของรัฐบาลชุดที่แล้วที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลบ้าง กลุ่มคนยากไร้ครับสัญญาที่ท่านให้ไว้ก็ไม่เป็นสัญญาเพราะเงินใหม่ยังไม่เข้าหนี้เก่ายังไม่แก้ เดี๋ยวผมอธิบายต่อนะครับว่าเงินใหม่ยังไม่เข้าคืออะไรหนี้เก่ายังไม่แก้คืออะไร กลุ่มเกษตรกรครับก็เจอกับปัญหาหมูเถื่อนปัญหาปลาหมอคางดำ ภาคธุรกิจก็เจอกับปัญหาต้นทุนพลังงานที่ยังไม่ลดสินค้านำเข้าล้นทะลัก ประชาชนคนทั่วไปขาดความมั่นคงต่างๆในชีวิต รัฐบาลครับขาดอำนาจนำในการบริหารราชการแผ่นดิน ลองมาดูที่กลุ่มคนกลุ่มแรกครับในเรื่องของเงินใหม่ยังไม่เข้าหรือนโยบายดิจิตอลวอลเล็ต ตอนหาเสียงครับท่านประธานก็บอกไว้ว่าถ้าเป็นรัฐบาลจะแจกทันทีแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือการเลื่อนแล้วเลื่อนอีกจนถึงวันนี้ก็ยังไม่จ่าย ตอนแรกบอกจะให้พร้อมกันครับเพื่อสร้างพายุหมุนทางด้านเศรษฐกิจ รัฐบาลก็ปรับแผนมาเป็นแบบทยอยจ่ายโดยจ่ายเป็นเงินสดผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่ได้จ่ายเป็นดิจิตอลวอลเล็ตทั้งหมดที่รัฐบาลมุ่งหวังจะสร้างเป็นโครงสร้างพื้นฐานทางด้านดิจิตอล ตอนแรกบอกจะใช้ระบบบล็อกเชนครับเพื่อความโปร่งใสตรวจสอบได้ว่าสุดท้ายแล้วเงินเงินจะหมุนไปเข้ากระเป๋าใครตอนนี้ผมเริ่มกังวลครับว่าบล็อกเชนจะยังอยู่ในนโยบายตรงนี้หรือเปล่า สรุปนโยบายเรือธงลำนี้ครับแทบไม่เหลือเค้าโครงอะไรอีกแล้วผมก็ไม่แน่ใจว่าเรือธงลำนี้ให้ใครขึ้นประชาชนขึ้นหรือว่านายคนไหนขึ้นนะครับ ไปสู่เรื่องที่สองครับในเรื่องของหนี้เก่าก็ยังไม่แก้หรือนโยบายหนี้สินครับ เป็นนโยบายที่รัฐบาลที่แล้วครับตั้งโต๊ะแถลงข่าวไว้ใหญ่โตประกาศจะแก้หนี้เมื่อปลายปีที่ผ่านมา แต่ถ้าเราดูตัวเลขหนี้ครัวเรือนล่าสุดครับจากธนาคารแห่งประเทศไทยก็จะพบว่า เก้าสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นั้นเป็นยอดของหนี้ครัวเรือนที่ยังไม่ได้มีแนวโน้มลดลง นำโดยการขยายตัวของหนี้เพื่อการอุปโภคและบริโภคและหนี้เพื่อการอยู่อาศัยครับ หลายส่วนเป็นหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือเป็นหนี้ เอ็น พี แอล ไปแล้วรวมถึงกลุ่มยานยนต์ที่มีการเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ท่านประธานครับ เราลองไปดูกลุ่มพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เป็นกลุ่มเกษตรกรกันบ้าง ในขณะที่เกษตรกรไทยครับในปัจจุบัน กว่าหนึ่งในสามครับมีรายได้ต่ำกว่าเส้นความยากจนมีหนี้สินล้นพ้นตัวครับที่รัฐบาลยังแก้ปัญหาหนี้ให้กับพวกเขาไม่ได้แล้วมิหนำซ้ำครับ รัฐบาลยังเคยประกาศว่าจะทำให้รายได้ของเกษตรกรเพิ่มขึ้นสามเท่าภายในสี่ปี แต่ผลลัพธ์ที่ได้นั้นครับท่านประธานเปล่าเลยครับ มีแต่ปัญหาหมูเถื่อนปัญหาปลาหมอคางดำที่ทำลายโครงสร้างราคาผลิตผลทางการเกษตรทำลายสภาพแวดล้อมเป็นปัญหาต่อประมงชาวไทย หากเราดูตัวเลขในระดับมหภาคครับ สามไตรมาสของการทำหน้าที่ของรัฐบาลที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลครับตัวเลข จี ดี พี ภาคการเกษตรของไทยลดลงสามไตรมาสติดนะครับ ในไตรมาสสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับสามเดือนแรกของการทำหน้าที่ของรัฐบาลชุดที่แล้วลดลงไป ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือเดือนที่สี่ถึงเดือนที่หกของการทำหน้าที่ของรัฐบาลชุดที่แล้วครับตัวเลขนี้ลดลงไปอีก สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายครับไตรมาสที่สองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือเดือนที่เจ็ดถึงเดือนที่เก้าของการทำหน้าที่ของรัฐบาลชุดที่แล้วตัวเลขลดลงไป หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีแต่ลดกับลดครับท่านประธานไม่มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นเลย ไหนครับสัญญาที่ให้ไว้ว่ารายได้เกษตรกรจะเพิ่มขึ้นสามเท่าภายในสี่ปี กลุ่มต่อไปครับท่านประธานคือกลุ่มของภาคธุรกิจ นอกจากปัญหาเงินใหม่เพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ยังไม่เข้าหนี้เก่าภาคครัวเรือนที่ยังไม่แก้รายได้เกษตรกรที่มีแต่ทรุดกับทรุดจากปัญหาโครงสร้างราคาและผลผลิตทางการเกษตรถูกทำลายเรามาดูที่ภาคธุรกิจกันบ้างครับ ในขณะที่รัฐบาลครับประกาศว่าจะปรับโครงสร้างราคาพลังงานของประเทศเพื่อลดราคาพลังงานครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับท่านประธาน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือรัฐบาลยังไม่มีการเจรจาสัญญาสัมปทานกับนายทุนพลังงานแต่อย่างใด ทำให้ราคาพลังงานไฟฟ้ายังคงแพงอยู่ครับ รัฐบาลจึงแก้ไขปัญหาด้วยวิธีการไหนครับ แก้ไขปัญหาโดยการติดหนี้การไฟฟ้ารวม หนึ่งแสนล้านบาท ที่สุดท้ายอนาคตก็ต้องใช้เงินภาษีของพ่อแม่พี่น้องประชาชนเข้ามาใช้หนี้ในส่วนนี้อยู่ดี ยิ่งมองไปในอนาคตครับท่านประธานยิ่งสิ้นหวังกับการลดต้นทุนพลังงานที่วันนี้ผมมีต้นทุนสองด้านจะมานำเสนอให้ทุกท่านฟังครับ ต้นทุนด้านแรกก็คือต้นต้นทุนทางด้านตัวเงินครับ ตามแผน พี ดี พี ในปัจจุบันที่มีการประมาณการไว้สูงเกินจริงประมาณการการเติบโตทางเศรษฐกิจไว้มากเกินจริงประมาณการประชากรไทยที่จะใช้พลังงานไว้สูงเกินจริงครับ ทำให้ปัจจุบันครับตามแผน พี ดี พี นี้เรามีโรงไฟฟ้ามีกำลังการผลิตไฟฟ้าในอนาคตเกินกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเกินกว่าความต้องการมีแต่กลุ่มทุนพลังงานเท่านั้นครับที่จะได้รับประโยชน์เข้ามาประมูลโรงไฟฟ้าที่ล้นเกิน แต่สุดท้ายประชาชนที่ต้องแบกรับค่าใช้จ่ายซึ่งแฝงอยู่ในค่า เอฟ ที จากโรงไฟฟ้าที่ไม่ได้เดินเครื่องเหล่านี้นี่คือต้นทุนด้านแรกครับที่เป็นอยู่ในรูปของตัวเงิน ต้นทุนอีกด้านหนึ่งที่มีความสำคัญไม่แพ้กันครับก็คือต้นทุนด้านสิ่งแวดล้อมครับตามแผน พี ดี พี นี้ยิ่งจะทำให้ประเทศไทยครับท่านประธาน มีพลังงานที่ไม่สะอาดเพิ่มเข้ามาในระบบไฟฟ้าไม่สอดคล้องกับการบรรลุเป้าหมาย Net Zero ที่เราสัญญากับประชาคมโลกเอาไว้ว่าไทย จะเข้าสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน ในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม เราควรจะต้องมีสัดส่วนพลังงานหมุนเวียนในระบบสูงถึง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับภายในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบสาม แต่ในร่าง พี ดี พี นี้ครับกลับระบุไว้ว่าเราสามารถทำให้มีพลังงานหมุนเวียนในระบบได้เพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ เท่านั้นเอง ปัญหาภาคธุรกิจยังไม่หมดมาดูที่ปัญหาเรื่องของสินค้าการนำเข้าล้นทะลักด้วยนะครับ การนำการหลั่งไหลของสินค้าต่างประเทศและธุรกิจต่างชาติครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ประโยชน์จากช่องโหว่ทางกฎหมายหรือการดำเนินธุรกิจผ่านตัวแทนครับ ได้ส่งผลกระทบต่อภาคอุตสาหกรรมไทย ทำให้ผู้ประกอบการไทยครับมีต้นทุนที่จะต้องปฏิบัติตามกฎหมายและกฎระเบียบในประเทศสูงกว่าผู้ประกอบการต่างประเทศ ด้วยเหตุนี้ครับจึงทำให้ผู้ผลิตไทยจำนวนมาก ต้องเปลี่ยนไปใช้วิธีเป็นวิธีการนำเข้าแทนการผลิตเองซึ่งทำให้อัตราการจ้างงานการใช้วัตถุดิบในประเทศลดลงและในบริการในบางกรณีก็ต้องปิดกิจการลงไป มาดูกันต่อที่กลุ่มภาคประชาชนครับท่านประธานเราลองมาดูกันในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตของพ่อแม่พี่น้องประชาชนต่างๆไม่ว่าจะเป็นปัญหาด้านยาเสพติดครับที่เป็นหนึ่งในปัญหาที่รัฐบาลทำท่าครับทำท่าอย่างเดียวเท่านั้นในการประกาศสั่งการเพื่อให้มีการแก้ไขอย่างจริงจังเพื่อให้เป็นรูปธรรมภายในเก้าสิบ เก้าสิบวันในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา วันนี้ครับเลยหนึ่งร้อยยี่สิบวันไปแล้วท่านมีอะไรที่บรรลุผลเป็นรูปธรรมบ้าง สิ่งที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นครับก็คือจำนวนคดีเกี่ยวข้องกับยาเสพติดและการครอบครองไว้เสพ และจำนวนยาบ้าที่จับกุมได้มากขึ้นด้วยดูเหมือนจะเป็นสิ่งดีใช่ไหมครับแต่เปล่าเลยครับถ้าเรากลับไปดูยอดการดำเนินคดีกับผู้ค้ายาเสพติดและยอดการอายัดทรัพย์ของผู้ค้ายาเสพติดครับกลับมีแนวโน้มลดลง จับกุมยาด้ายาบ้าได้เพิ่มขึ้นแต่อายัดทรัพย์อายัดทรัพย์ผู้ค้าได้ลดลง นี่เราเรียกได้ว่าเป็นการสาวไปไม่ถึงต้นตอครับท่านประธาน ในด้านของสวัสดิการสังคมก็พบว่ารัฐบาลที่ผ่านมาครับ แทบไม่มีการเพิ่มสวัสดิการสังคมสำหรับประชาชนเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสวัสดิการเด็กเล็กหกร้อยบาทถ้วนหน้าที่แทบทุกพรรคการเมืองครับได้ให้สัญญาต่างๆไว้ ที่ปัจจุบันนี้เราก็มีเด็กเล็กยากจนจำนวนมากที่ยังตกหล่นไม่ได้รับเงินอุดหนุนเหล่านี้ สวัสดิการผู้พิการก็ยังไม่มีการปรับเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ นโยบายการพัฒนาสถานชีวาภิบาลครับหรือระบบการดูแลผู้สูงอายุและผู้ป่วยแบบระยะยาว ซึ่งจริงๆเป็นเรื่องจำเป็นเร่งด่วนสำหรับสังคมสูงวัยด้วยนะครับ ในรัฐบาลชุดที่แล้วมีการระบุไว้ในคำแถลงนโยบายแต่นโยบายนี้กลับไม่ได้ถูกบรรจุไว้ในคำแถลงนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีในวันนี้ครับ ปัญหาทั้งสองด้านนี้ครับไม่ว่าจะเป็นด้านยาเสพติด ด้านสวัสดิการสังคมเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นแล้วว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาคนไทยไม่ได้มีความมั่นคงในชีวิตใดๆเพิ่มขึ้นเลย ท่านประธานครับจากปัญหาที่ผมกล่าวทั้งหมดมานี้หลายปัญหาผมเชื่อว่าทุกท่านรู้ดีครับว่าไม่ใช่ปัญหาใหม่ของประเทศ หลายปัญหาอยู่ในสังคมมาก่อนหน้านี้แล้ว เพียงแต่ประชาชนเขาคาดหวังอะไรครับ เขาคาดหวังให้รัฐบาลที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ที่ท่านต้องแลกมาด้วยการจัดตั้งรัฐบาลแบบนี้เข้ามาแก้ไขปัญหาครับ จากผลการศึกษาของไทยพับลิก้าครับเว็บไซต์สื่อออนไลน์ได้ทำการศึกษาไว้อย่างน่าสนใจครับ เขาสรุปออกมาว่าในช่วง สิบเอ็ด เดือนที่ผ่านมาของการทำหน้าที่ของรัฐบาลชุดที่แล้วนะครับตัวเลขปรากฏบนสไลด์ครับ อดีตนายกรัฐมนตรีครับคุณเศรษฐาทวีสิน ได้ออกข้อสั่งการที่มีผลเทียบเท่ามติครม.ออกไปเยอะมากครับ ออกไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เรื่อง ส่งต่อไปถึง สองร้อยห้าสิบเอ็ด หน่วยงานของรัฐครับ และมีถึง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เรื่องที่ไม่มีการกำหนดกรอบเวลาไว้ ทำให้มีแค่ สิบ เรื่องเท่านั้นครับที่หน่วยงานตอบกลับนำกลับมารายงานให้กับนายกรัฐมนตรี การรายงานกลับแปลว่าอะไรครับแปลว่าส่วนราชการรับลูกเอาด้วยกับท่านนายก สถิติสถิตินี้แสดงให้เห็นถึงปัญหาสองอย่างครับท่านประธาน หากไม่ใช่เพราะท่านอดีตนายกไม่เข้าใจกลไกระบบรัฐราชการว่าจะขับเคลื่อนอย่างไร ออกข้อสั่งการไปนโยบายก็ไม่เป็นผล หรือเป็นอีกแบบครับ ก็เพราะรัฐบาลขาดอำนาจนำในการจัดตั้งรัฐบาลนายกรัฐมนตรีสั่งการอะไรไปแต่ราชการไม่ปฏิบัติตาม ผมชวนให้ทุกท่านคิดนะครับว่าปัญหาอยู่ที่ตรงไหนอยู่ที่สองส่วนหรืออาจจะอยู่ที่ส่วนของระบบการเมืองเป็นส่วนสำคัญไม่แพ้กันด้วย ท่านประธานครับทั้งหมดนี้คือหนึ่งปีที่ศูนย์เปล่า ของประชาชนชาวไทย ไม่ว่าจะมองไปในกลุ่มคนยากไร้เงินใหม่ยังไม่เข้าหนี้เก่ายังไม่แก้ กลุ่มเกษตรกรโครงสร้างราคาและผลผลิตทางการเกษตรถูกทำลายรายได้มีแต่ลด ภาคธุรกิจครับเจอกับปัญหาต้นทุนพลังงานสินค้านำเข้าล้นทะลัก กลุ่มประชาชนทั่วไปความมั่นคงในชีวิตไม่มียาเสพติดระบาดสวัสดิการไม่ทั่วถึง มีแต่ความล้มเหลวครับ ความล้มเหลวนี้เป็นผลมาจากการจัดตั้งรัฐบาลผสมพันธุ์ข้ามขั้ว นายนายกขาดอำนาจนำ มีการสั่งการมากที่สุดแต่ไร้ผลเพราะราชการดูออกครับ ว่าสมาธิในการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลถูกเอาไปใช้กับการปกป้องช่วงชิงเก้าอี้ตำแหน่งนะรัฐมนตรีในกระทรวงต่างๆแบ่งสรรกันตามระบบโควต้าเพื่อต่อรองผลประโยชน์ทางการเมือง มากไปกว่าสมาธิในการมากไปกว่าการใช้สมาธิในการบริหารราชการแผ่นดินครับให้คนที่มีความเหมาะสมมีความรู้ความสามารถ มาใช้อำนาจในการผลักดันนโยบายที่ระบบราชการให้การยอมรับ ท่านประธานครับผ่านไปแล้วกับหนึ่งปีที่ศูนย์เปล่าขอไปต่อกันที่สามปีที่ผมจะมาตั้งคำถามว่าเจ๊าหรือเจ๊ง กับการตั้งคณะรัฐบาลคณะรัฐมนตรีชุดนี้และการแถลงนโยบายในวันนี้ครับ ทุกท่านครับสิ่งที่ผมจะอภิปรายต่อจากนี้คือความท้าทายของประเทศสามปีต่อจากนี้ที่ผมคาดหวัง จะให้จะได้เห็นจากคำแถลงนโยบายที่เป็นรูปธรรมครับจับต้องได้จากรัฐบาลเพื่อแก้ไขปัญหาหลายๆด้านเข้าด้วยกันครับ ด้านที่หนึ่งคือด้านการศึกษาประเทศไทยครับยังคงตามไม่ทันโลก เรากำลังประสบกับปัญหาวิกฤตด้านการศึกษา มีเด็กจำนวนไม่น้อยครับที่หลุดออกจากการระบบการศึกษามากกว่าหนึ่งล้านคน เด็กที่เกิดในครอบครัวที่จนที่สุด สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ มีโอกาสในการเข้ารั้วมหาวิทยาลัยต่ำกว่าเด็กที่รวยที่สุด สิบเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่า แปด เท่าเลยนะครับ คนไทยมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแรงงานทั้งหมดครับยังขาดทักษะที่จำเป็นในโลกอนาคต การพัฒนาทักษะ Reskill และ Upskill แรงงานครับรัฐบาลที่ผ่านมาก็ทำได้เพียงน้อยนิดและที่สำคัญยังไม่มีความชัดเจนถึงแพลตฟอร์มหรือระบบกลางเพื่อรองรับกับการ Reskill Upskill ทั้งครั้งใหญ่แบบที่ประเทศเพื่อนบ้านเรามีครับอย่างเช่นประเทศสิงคโปร์และอินโดนีเซีย ด้านที่สองครับด้านการแข่งขันกับต่างประเทศที่สินค้านำเข้าล้นทะลัก เอส เอ็ม อี และโรงงานทยอยปิดตัวครับยอดขาดดุลการค้ากับประเทศจีน สิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาครับพุ่งแตะหนึ่งล้านล้านบาท และเพียงครึ่งปีแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับแตะไปแล้ว ศูนย์จุดเจ็ด ล้านบาทด้วยแนวโน้มและตัวเลขแบบนี้ผมเชื่อว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด น่าจะมียอดขาดดุลการค้ากับประเทศจีนสูงกว่าปีที่ผ่านมานะครับ ส่วนในด้านการแข่งขันของอุตสาหกรรมแห่งอนาคตครับอย่างเซมิคอนดักเตอร์ซึ่งอยู่ในคำแถลงนโยบายของรัฐบาลแต่เรายังขาด ความชัดเจนและการจัดสรรงบประมาณที่เป็นรูปธรรมครับ ผมยกตัวอย่างเช่น ในขณะที่ประเทศมาเลเซียครับ ประกาศสร้างบุคลากรในด้านนี้ หกหมื่น คนภายใน ห้า ปีพร้อมงบประมาณ สองแสน ล้านบาทครับ รัฐบาลในเวลานั้นออกมาเกทับครับบอกว่าจะประกาศสร้าง แปดหมื่น คนแต่ให้งบประมาณศูนย์บาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งๆที่ไทยมีโอกาสและศักยภาพเพียงพอครับในอุตสาหกรรมนี้ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำครับต้นน้ำก็คือเรื่องของ chip design กลางน้ำอย่างเช่น โอ แซท หรือการประกอบและการทดสอบชิปปลายน้ำก็อย่างเช่นในเรื่องของแอปพลิเคชันและ พี ซี บี รวมถึง พี ซี บี เอ ต่างๆ ไปดูกันต่อที่ความท้าทายด้านชีวิตรายวันครับท่านประธาน ประชาชนคนไทยในทุกวันนี้ยังต้องเจอกับปัญหาแก๊ง คอลเซ็นเตอร์ สร้างมูลค่าความเสียหายให้กับประเทศปีละหลายหมื่นล้านบาท ไหนจะเรื่องค่าแรงขั้นต่ำ ที่เคยอยู่ในคำแถลงนโยบายของรัฐบาลชุดที่แล้ว เป็นเรื่องเร่งด่วนของรัฐบาลชุดที่แล้วแต่กลับไม่ปรากฏอยู่ในการแถลงนโยบายของรัฐบาลชุดนี้ ด้านภัยพิบัติครับ ในขณะที่ผลผลิตทางการเกษตรช่วงปีช่วงต้นปีของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรต้องตกต่ำ เพราะได้รับผลกระทบจากภัยแล้งและภัยร้อนแต่ในช่วง หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมานี้ครับเราประสบปัญหาอีกแบบในพื้นที่เชียงใหม่และเชียงรายเนื่องจากปัญหาอุทกภัยเนื่องจากปัญหาฝนตกชุกฝนตกหนัก เพราะปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ด้านสิ่งแวดล้อมครับท่านประธานที่ไม่ใช่เฉพาะมีแต่เรื่องวิกฤตเท่านั้นแต่ถ้ารัฐบาลทำงานเป็นครับรัฐบาลสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ ด้วยการจัดทำแผนการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือ adaptation plan ครับกระจายแหล่งน้ำในภาคชนบททั้งน้ำประปาที่มีคุณภาพและน้ำเพื่อการเกษตรไปให้ประชาชนในพื้นที่ได้อีกด้วย แน่นอนที่สุดครับผมทราบว่าปัญหาทั้งหมดที่ผมเกริ่นมานี้สองในห้าข้อ ท่านได้บรรจุไว้อยู่ในคำแถลงนโยบายแล้วอาทิเช่น ปัญหาด้านชีวิตรายวันแก๊งคอลเซ็นเตอร์และปัญหาด้านการแข่งขันทางการค้ากับต่างประเทศที่ช่วยปกป้องธุรกิจ เอส เอ็ม อี ครับ แต่สิ่งที่ผมอยากเห็นมากกว่าจากคำแถลงนโยบายที่บางส่วนมีและไม่มีตามที่ผมได้อภิปรายไปแล้วก็คือเรื่องของรายละเอียดครับท่านประธานที่ผมอยากจะให้คณะรัฐมนตรีทุกท่านลุกขึ้นตอบสองวันต่อจากนี้เพราะยิ่งเป็นนโยบายเร่งด่วนสิบข้อยิ่งต้องมีรายละเอียดครับรัฐบาลต้องรู้ลึกรู้จริงพร้อมนำไปได้ทันที ซึ่งการอภิปรายสองวันต่อจากนี้จะมีเพื่อนสมาชิกร่วมพรรคของผมอีกหลายท่านที่จะลุกขึ้นมาตั้งคำถามถึงรายละเอียดในการดำเนินนโยบายเร่งด่วนเหล่านี้ครับ ท่านประธานครับส่วนที่มีความสำคัญไม่แพ้กันนอกเหนือจากนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลก็คือนโยบายเรือธงครับ ที่วันนี้พวกเรากำลังมีคำถามว่าเป็นนโยบายเรือธงเพื่อใครเพื่อประชาชนหรือเพื่อสามนายนายใหญ่นายหน้าและนายทุนครับ นายใหญ่นายหน้าและนายทุนที่ว่านั้นคืออะไรครับ ยกตัวอย่างกรณีนโยบายดิจิตอลวอลเล็ตที่มีการกลับไปกลับมาจนถึงวันนี้เงินก็ยังไม่เข้าพวกผมสงสัยครับว่าเป็นนโยบายเรือธงที่ให้นายใหญ่ขึ้นใช่หรือไม่ นโยบาย Entertainment Complex ครับ มีข้อระหามีข้อครหาว่าจะมีการเปิดกว้างในการประมูลหรือล็อกการประมูลเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเป็นนโยบายเรือธงให้กับนายทุนใช่หรือเปล่า นโยบาย Land Bridge ครับมีการตั้งข้อสงสัยจากเพื่อนสมาชิกที่จะมาลุกขึ้นอภิปรายในในรายละเอียดถึงการใช้งบประมาณของรัฐครับในการเวนคืนที่ดินมากมาย ก็มีการตั้งคำถามครับว่าเป็นนโยบายที่เอื้อให้กับนายหน้าค้าที่ดินใช่หรือไม่ สรุปสามนโยบายเรือธงของรัฐบาลมีประชาชนอยู่ตรงไหนในสมการวันนี้พวกผมอยากได้ยินคำตอบจากทุกท่านนะครับ ทุกท่านครับประเทศไทยในวันนี้เราเดินมาถึงจุดหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญอีกหนึ่งวันครับไม่กี่สัปดาห์ก่อนหน้าสภาผู้แทนราษฎรมีวาระโหวตคุณแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี และพรรคประชาชนได้ยืนยันต่อทุกท่านว่า พวกเราไม่เห็นด้วยกับคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญที่ถอดถอนคุณเศรษฐาทวีสินออกจากตำแหน่ง และพวกเรายังยืนยันไปยังสังคมอีกด้วยครับว่าสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อสร้างนิติรัฐและหยุดยั้งกระบวนการนิติสงคราม ที่นักการเมืองผู้ซึ่งได้รับเลือกตั้งโดยตรงมาจากประชาชนผู้ทรงอำนาจสูงสุดกำลังถูกถอดถอนถูกทุบทำลายด้วยกลไกทางจริยธรรม สิ่งที่ผมอยากเห็นอยู่ในหัวข้อแรกๆของนโยบายเร่งด่วนซึ่งไม่มีในนโยบายเร่งด่วนสิบข้อของท่านนะครับ และก็ควรจะต้องเป็นนโยบายเรือธงเช่นเดียวกัน เพื่อให้เจ้านายของท่าน ไม่ใช่สามนายแต่เป็นประชาชนผู้ทรงอำนาจสูงสุดนั่นก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญครับ จากเดิมที่นโยบายนี้เคยด่วนในช่วงการหาเสียงเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลายเป็นไม่ด่วนหลังการจัดตั้งรัฐบาลชุดที่แล้ว มาวันนี้ครับ ผมคิดว่าทุกคนได้รับผลกระทบเหมือนกัน ควรจะกลายเป็นนโยบายเร่งด่วนของท่านได้แล้วและประชาชนคนไทยทั้งประเทศกำลังรอฟังคำตอบครับ ว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในการจัดตั้งรัฐบาลตัวแทนในวันนี้ที่ผมตั้งคำถามว่าอาจจะไม่ใช่รัฐบาลตัวจริง จะช่วยทำให้สามปีต่อจากนี้เป็นสามปีที่เจ๊ากับเจ๊งใช่หรือไม่ถ้าเราไม่กลับไปแก้ปัญหาที่ต้นตอ ท่านนายกรัฐมนตรีครับผมขออนุญาตฝากท่านประธานส่งตรงข้อความเหล่านี้ไปถึงท่านนายกโดยตรง ในในฐานะที่ผมและท่านครับ เพิ่งมาดำรงตำแหน่งสูงสุดในแต่ละซีกฝั่งการเมืองนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตเช่นเดียวกัน ผมและท่านครับเกิดและเติบโตมาในสังคมยุคเดียวกันถูกหล่อหลอมและผ่านสถานการณ์ทางการเมืองในประเทศนี้มาแบบเดียวกัน และถ้าจะพูดให้แฟร์ครับ ผมคิดว่าท่านผ่านประสบการณ์ในชีวิตที่ท่านได้รับผลกระทบทางการเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งในรั้วมหาวิทยาลัยมาหนักกว่าผมเสียอีก วันนี้ท่านมาดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีครับเป็นผู้นำสูงสุดในฝ่ายรัฐบาล ส่วนตัวผมมาดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองฝ่ายค้านที่มีจำนวนเก้าอี้สสมากที่สุดในสภาซึ่งคาดหมายได้ว่าจะถูกเสนอชื่อเป็นผู้นำฝ่ายค้านในอนาคตอันใกล้นี้ สิ่งที่ผมเชื่อครับว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมและท่านมาอยู่ตรงนี้นอกจากบริบทและสถานการณ์พาไปอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือเราสองคนตัดสินใจที่จะมารับตำแหน่งตรงนี้เพื่อเดินหน้าต่อต่อคนที่อยู่ข้างหลังของพวกเรา ตัวผมครับตัดสินใจมารับบทบาทตรงนี้เพื่ออยากนำพายานพาหนะที่มีชื่อว่าอนาคตใหม่ก้าวไกลประชาชนให้เดินหน้าต่อเพื่อทำให้อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน ส่วนท่านครับในวันสำคัญวันนี้ ในขณะที่คณะรัฐมนตรีมาแถลงนโยบายต่อรัฐสภา ทุกคำพูดของท่าน มีผลผูกมัด ต่อการดำเนินนโยบายต่อจากนี้อีกสามปีครับ ผมอยากให้ท่านนายกครับ พูดนอกสคริปต์ที่เจ้าหน้าที่ตะเตรียมมาซึ่งผมเข้าใจว่าต้องทำเพราะตามข้อบังคับตามกฎหมายแต่ท่านสามารถลุกขึ้นตอบได้นอกสคริปต์ครับ ผมอยากให้ท่านแสดงบทบาทความเป็นผู้นำครับ ผู้นำที่ดีนอกจากการฟังสมาชิกรับฟังความเห็นแล้วผู้นำที่ดีต้องชี้นำ ความคิดที่ถูกที่ควรให้กับเพื่อนสมาชิกและสังคมด้วย ผมอยากให้ท่านชี้นำรัฐบาลของท่านครับด้วยการลุกขึ้นตอบ ว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะเป็นวาระเร่งด่วนของประเทศนี้เราสามารถดำเนินการคู่ขนานกันไปได้สองเส้นทาง เส้นทางแรกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแก้ไขทั้งฉบับที่จะต้องมีการตั้งสสรก่อนอันนั้นดำเนินการไปตามคณะกรรมการที่จัดตั้งมาอีกส่วนหนึ่งครับที่สามารถดำเนินการได้ทันทีก็คือเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราที่ควรควรถูกบรรจุไว้เป็นนโยบายเร่งด่วนสี่เรื่องด้วยกันครับ เรื่องแรกก็คือร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเพื่อแก้ไขปัญหามาตรฐานทางจริยธรรมจัดวางตำแหน่งแห่งที่หน้าที่ขององค์กรอิสระและศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อให้มีความเหมาะสมเป็นไปตามหลักสากล อีกสามเรื่องครับพวกเราพรรคประชาชนได้เสนอเข้าสู่วาระการประชุมร่วมกันของรัฐสภาแล้วก็คือในเรื่องของการยกเลิกยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีที่ถ้ายกเลิกได้ทุกท่านก็ได้ประโยชน์ การลบล้างผลพวงรัฐประหารโดยการยกเลิกคำสั่งคสช.และการยุติวงจรอุบาทโดยการเสริมสร้างกลไกในการป้องกันการปฏิวัติรัฐประหารในอนาคต ทั้งสี่เรื่องที่ผมกล่าวมานี้รวมเป็นร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเป็นรายมาตราสี่ฉบับที่พรรคประชาชนได้เสนอเข้าสู่สภาไปแล้วซึ่งพวกเราสามารถเดินหน้าร่วมกันได้ครับเพื่อทำให้ระบบการเมืองมีความยึดโยงกับประชาชนและมีประชาชนอยู่ในสมการการตัดสินใจมากขึ้น ท่านนายกรัฐมนตรีครับ นอกเหนือจากการแก้ไขรัฐธรรมนูญยังมีอีกหลากหลายวาระที่เราสามารถผลักดันร่วมกันได้ภายในสามปีนี้ครับไม่ว่าจะเป็นการปฏิรูปรัฐครั้งใหญ่ อย่างการกระจายอำนาจที่ท่านได้แถลงนโยบายไปแล้วและการปฏิรูประบบงบประมาณรวมถึงโครงสร้างภาษี หรือจะเป็นในเรื่องของการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนครับเพิ่มสวัสดิการประชาชนที่วันนี้หลายๆคนยังได้รับไม่ทั่วถึงและไม่ทั่วหน้า การปลดล็อกชนบทไทยครับที่มีแกนกลางของปัญหาในเรื่องของการจัดการที่ดินการจัดการน้ำการจัดการต้นทุนและการเพิ่มผลิตภาพทางการเกษตร การเรียนรู้เท่าทันโลกและเศรษฐกิจที่เติบโตแบบมีคุณภาพคำว่าเติบโตแบบคุณภาพของพวกเราหมายความว่า เมื่อเศรษฐกิจเติบโตขึ้นเค้กก้อนใหญ่ขึ้นส่วนแบ่งในเค้กนั้นก็ควรเติบโตเท่าๆกันไม่ใช่มีก้อนใดก้อนหนึ่งที่ใหญ่ไปกระจุกตัวกับกลุ่มทุนไม่กี่กลุ่ม การเรียนรู้เท่าทันโลกก็ต้องมีแพลตฟอร์มมีมาตรการมีมีงบประมาณที่ช่วยในการยกระดับ Reskill Upskill ทักษะคนไทยให้รองรับกับอุตสาหกรรมแห่งอนาคต ทั้งหมดนี้ครับท่านนายกครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญการปฏิรูประบบงบประมาณและวาระหลายๆอย่างอีกหลายเรื่องพวกเราครับพรรคประชาชนได้เคยเสนอร่างแก้ไขกฎหมายเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรไปแล้วซึ่งวันนี้หลายสิบฉบับครับกองอยู่บนโต๊ะของท่านนายกเพราะเป็นกฎหมายว่าด้วยการเงินร้อยท่านรับรองอยู่ถ้าท่านเห็นด้วยกับพวกเราในวันนี้ว่าวาระต่างๆเหล่านี้เราผลักดันได้ร่วมกันครับท่านพูดนอกสคริปต์ลุกขึ้นตอบได้ว่าถ้า กฎหมายฉบับใดนโยบายด้านใดท่านเห็นด้วยกับพวกเราครับเซ็นรับรองกลับมาให้เดินหน้าต่อในสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ในอีกสามปีต่อจากนี้ครับ ท่านประธานครับหากจะให้ผมกล่าวโดยสรุปการอภิปรายของผมที่กล่าวมาตั้งแต่การตั้งคำถามครับ ว่าเราประชุมรัฐสภาร่วมกันในวันนี้ด้วยเหตุผลอันใด เป็นเพราะประเทศของเรายังไม่ได้อยู่ในระบบนิติรัฐใช่หรือไม่ มาสู่การอภิปรายหนึ่งปีที่ศูนย์เปล่าอันเนื่องมาจากการฟอร์มคณะรัฐมนตรีที่ไม่มีประชาชนอยู่ในสมการการตัดสินใจในการจัดตั้งรัฐบาล และต่อมาที่สามปีต่อจากนี้ที่ผมตั้งคำถามไว้ว่าจะเจ๊าหรือจะเจ๊งเพราะนอกเหนือการจัดตั้งรัฐบาลแบบเดิมๆที่มีการจัดสรรโควต้าเก้าอี้รัฐมนตรีแล้วยังมีการจัดตั้งรัฐบาลแบบตัวแทนเพราะตั้งท่านต้องหลบเลี่ยงกลไกการใช้อำนาจของคนที่ไม่ได้มาจากประชาชนด้วยกลไกมาตรฐานทางจริยธรรม ทุกทางทุกอย่างครับจึงย้อนกลับไปตั้งคำถามแรกตอบคำถามแรกครับที่ผมส่งผ่านท่านประธานไปยังทุกๆท่านในห้องนี้ว่า ท่านท่านนายกรัฐมนตรีจะชี้นำคณะรัฐมนตรีของท่านเพื่อกลับไปแก้ไขปัญหาที่ต้นตอผ่านการผลักดันการแก้ไขรัฐธรรมนูญและการผ่านการผลักดันแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมายอีกหลายฉบับที่วันนี้พวกเราได้ยื่นเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรไปแล้วหรือไม่ รวมถึงการชี้นำครับในการเดินหน้าวาระร่วมต่างๆที่พรรคฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลสามารถดำเนินการได้ร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นการปฏิรูประบบราชการการปฏิรูประบบงบประมาณรวมถึงกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องที่ผมได้อภิปรายไปแล้ว วันนี้ผมขอสื่อสารผ่านท่านประธานไปยังท่านนายกรัฐมนตรีครับเป็นสิ่งที่ผมรอฟังคำตอบจากท่านจริงๆจากบุคคลผู้ซึ่งสมควรดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีครับขอบคุณครับ
และมีจุดเด่นกว่านั้นคือ ไม่เคยคุยโตโอ้อวด ทำงานก็ไม่ชอบเอาหน้า